ครับแล้วก็ผมก็จะใส่ สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Power Plant ช่องของคนรักต้นไม้และสนใจหารายได้กับการปลูกต้นไม้นะครับ สืบเนื่องจากกระแสนะฮะตอนนี้นะครับ Colocasia มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่มาแรงมากๆนะครับก็คือเจ้า Pharaoh's mask หรืออพวกเราเรียกกันติดปากว่าเจ้าฟาโรห์นะครับ ราคาตอนนี้จากที่เคยแพงอยู่แล้วนะครับเขาก็ ทะลุไปดาวอังคารเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ ผมก็เลยมาดูของผมเองแล้วเนี่ย น่าจะต้องถึงเวลาที่จะ ขยายกระถางนะครับทีนี้การขยายกระถางการปลูกเขาเนี่ยจะมีอยู่ หลักๆเลยก็คือหนึ่งปลูกลงดิน นะครับ กับ ปลูกในปลอกปูนนะครับเพื่อนๆทีนี้ ข้อดีของการปลูกลงดินก็คือเขาได้ โตไวแล้วก็แข็งแรงนะครับ ข้อเสียคือเราไม่มีพื้นที่ไม่เหมาะกับคนที่ อยู่ในเมืองนะครับจะเหมาะกับคนที่มีสวนมีพื้นที่นะครับแล้วก็สองเลยเนี่ยที่นิยมกันมากอีกอย่างหนึ่งก็คือปลูกในปลอกปูนนะครับทีนี้ในปลอกปูนก็ ข้อดีก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะดูแลรักษาใส่ปุ๋ยนะฮะ ให้เขา เจริญเติบโตได้โดยโดยเราเป็นผู้กำหนดนะครับแล้วก็ข้อเสียของการ ปลูกในปลอกปูนก็คือเราไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายปลอกปูนได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าปลูกลงปลอกปูนเราก็ต้องมีพื้นที่ เยอะเหมือนกับปลูกในดินเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างผมเนี่ยพื้นที่ไม่ค่อยมี ผมก็เลยจะมา พาเพื่อนๆปลูกใน กระถางนะครับแต่ทีนี้กระถางผมก็เป็นกระถางแบบไหนเดี๋ยวไปดูนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนว่าในในในขณะที่เขา ตั้งแต่เล็กจนโตตอนนี้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับเขา อยู่ในกระถาง แบบไหนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆผมก็ปลูกเขาตั้งกับ ได้มานะครับผมก็จะใส่กระถางแล้วก็จะหล่อน้ำไว้ ทีเนี้ยเนื่องจากเขาเริ่มโตนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยกระแสของเขามา แรงมากๆนะครับในเดือนนี้นะฮะตุลาคมปีหกสี่นะครับ เขามาแรงมากๆเลยผมก็เลยจะขยายเขาลง ตั้งแม่นะครับเพื่อนๆจะเรียกว่าตั้งแม่นะครับเพื่อต้องการ ไหลหรือ ขยายพันธุ์เขานะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ก่อนที่เราจะลงกระถางนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไป ดูก่อนว่าวัสดุปลูกเราจะมีอะไรบ้างเพื่อ ที่ เวลาเราตั้งแม่แล้วเขาจะได้ออกไหลให้เราเร็วๆนะครับ ไปครับเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆเรามารู้จักกับวัสดุปลูกก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยหนึ่งเลยนะครับมะพร้าวสับ แช่น้ำไว้สัก สองสาม วันนะครับเพื่อให้เขา ให้เขาดูดน้ำเก็บไว้ในตัวเพื่อเพิ่มความชื้นเวลาเราผสมไปแล้วนะครับ สอง ดิน อันนี้ผมจะใช้ดินถุงที่ซื้อตามร้านต้นไม้ทั่วไปนะครับดิน ใบก้ามปู หรือเพื่อนๆไม่มีก็ดินทั่วไปก็ได้นะครับเจ้าฟาโรห์เขา ไม่ค่อยไม่ค่อยเลี้ยงยากนะครับใช้ดินอะไรก็ได้นะครับ และต่อไปก็เป็น ใบก้ามปูล้วนๆนะครับหรือเพื่อนๆมีที่หมักไว้ก็ดีนะครับ ต่อไปครับเพื่อนๆ เพอร์ไลท์ เจ้าเพอร์ไลท์นี่เพื่อน เพื่อนๆมีก็ใส่ได้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับแต่เพียงแต่ต้องการให้ดินเขานุ่มเวลาดินนานไปเนี่ย เขาจะ อัดตัวแน่นนะครับ ทีนี้มีพวกเพอร์ไลท์พวกอะไรเนี่ยก็จะไปทำให้เขาไม่ไม่ไม่แน่นทำให้รากเดินสะดวกตลอดนะครับและ สิ่งที่ เติมเพิ่มไปอีกนิดนึงเป็นมูลไส้เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆหรือเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวใช้ขี้วัวก็ได้ครับ หรือถ้าขี้วัวไม่มีเพื่อนๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะเราจะมีตัวนี้ครับ เราใช้ออสโมโคสเหมือนเดิมนะครับกับ ที่สำคัญก็คือ สตาร์เกิลจีไว้ไล่ แมลงในดินนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น เราพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกระถางก่อนแล้วกันครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆผมจะใช้กระถางไซส์ยี่สิบห้านิ้วนะครับผมซื้อในที่ ที่ร้านขายต้นไม้นี่แหละปกติเนี่ยเพื่อนๆราคาสามร้อยสี่สิบบาทผมซื้อมาใบละนะครับทีนี้ เพื่อนๆดูนี่ครับ ผมจะจะเจาะ เจาะรูรอบนี่นะครับนี่นะครับเพื่อเป็นการระบายน้ำเนื่องจากเราจะปลูกไว้ กลางแดดกลางฝนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องโดนฝนแน่ๆเพราะตอนนี้หน้าฝนถ้าผมก็จะกลัวเขาจะแฉะไปผมก็จะเจาะ เจาะรูตรงนี้แล้วนะฮะแต่ผมจะเหลือข้างล่างไว้เศษหนึ่งส่วนส่วนสี่ของกระถางนะครับความสูงเนี่ยเขาจะเก็บน้ำ ตรงนี้ผมจะใส่ มะพร้าวสับ แล้วก็พอเวลาเราลดน้ำมาปุ๊บเนี่ย น้ำเขาก็จะมาอมอยู่ใต้นี้ใต้รูนะครับ ประโยชน์ของเขาคืออะไรประโยชน์ของเขาก็คืออ ในวันที่เราไม่มีเวลาที่จะลดน้ำนะครับ เขายังใช้ความชื้นจากตรงนี้ขึ้นมามาเลี้ยงต้นได้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้น เราผมก็เลยเจาะ แล้วก็ ให้มันสูงเศษหนึ่งส่วนสี่ก็นับไปเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ สูงหนึ่งเราก็แบ่งกระถางความสูงครับเป็นหนึ่งถึงสี่ส่วนแล้วก็เจาะที่ ส่วนส่วนแรกส่วนที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ ไปครับเดี๋ยวเราไปผสม วัสดุปลูกกัน นะครับ อันนี้เป็นดิน ดินก้ามปูนะเพื่อนๆนี่ก็ดูผงดูอะไรออกหน่อย ก็ใส่ผสมเลยครับมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ใบก้ามปู ก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูแล้วก็เพอร์ไลท์ นะนี่ แล้วก็ผสมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผสมอย่างเงี้ยครับจนคิดว่าเรากระถางพอกระถางนะครับเพื่อนๆ อ่างั้นเดี๋ยวผมผสมก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เราเทใส่กระถางเลยแล้วกันนะครับนะครับเพื่อนๆอันดับแรกก็ลองด้วยมะพร้าวสับ เหมือนเราปลูกทั่วไปนะครับ นี่ลองให้ใกล้กับรูนะเพื่อนๆเขาจะอมน้ำไว้แล้วก็พอ น้ำมาถึงล้นรูปุ๊บเนี่ยพอเขาอุ้มไว้เยอะเนี่ยเขาจะ ไหลออกตามช่องที่เราเจาะไว้ นั้นเราก็ใส่ ไปพอดีพอดีกับ ปากรูไว้นะฮะให้ต่ำกว่าหน่อยก็ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่ดินก่อนนะครับว่าดินที่เราผสมไว้จะพอหรือเปล่า นี่ นี่เลย พอไหมพอไหมพอไหม พอไหมพอไหม ไม่พอเดี๋ยวผสมอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆเราได้ประมาณนี้ เราก็ใส่นี่เลยครับสตาร์เกิลจี กันแมลงไว้ข้างใต้นะครับ ราดไปเลย กันเขามา ทำลายราก นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ออสโมโคต ครึ่งกำมือพอ นะครับ นะครับแล้วก็ผมก็จะใส่ มูลไส้เดือนไปด้วยนี่แกะ นะครับโรย นะครับ ถุงหนึ่งเลยเพื่อนๆ ก็เลยนั่นนะครับ โอเค คราวนี้เราก็มา รื้อดินจากกระถางเดิมนะครับเพื่อนๆ เอ้ย นี่โอ้โหหนักมาก ก่อนอื่นเราก็คุยรอบๆก่อนดินจะได้ ไม่นี่ ครับคุยไป คุยก่อนนะครับจะได้ไม่แน่นนะเพื่อนๆนะ แล้วเราปลูกนานด้วยแล้วก็แช่น้ำไปด้วยเดี๋ยวดินเขาแน่น มันจะเอาออกยาก เอาครับเพื่อนๆ ถังมันใหญ่อะผมจะ พลิกมันไหวไหมเนี่ย เอ้ยเอาได้แล้วเพื่อนๆปึ๊บ วางไว้ก่อนนะ เรามาดูก่อน นี่นะเพื่อน เผื่อจะมีไหลเห็นไหมเนี่ยผมปลูก ยังไม่มี อ๋อจากวางข้อ ตอนนี้มาจากวางข้อยังไม่มีไหลนะเพื่อนๆนะ ยังไม่มีนะแต่รากเขายาวมากนะครับ นี่น่าจะเป็นไหลนี่หนึ่งอัน สองอัน ไหลเพิ่งแทงครับสองไหล มาเพื่อนๆเราก็ลงเลย จัดรากให้เขาหน่อยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆแล้วก็จัดรากให้เขาหน่อย จะได้หาอาหาร ง่ายนะครับกระจายกระจายไป ข้างนี้ไม่มีรากใช่ไหมเราก็ปักหลักไว้ ไว้ดึงกิ่งเขานิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บโอเคปักไว้ก่อน อ้าวโน้มไว้นิดนึง เดี๋ยวค่อยมาจัดใหม่นะเพื่อนๆอันนี้ผมโน้มไว้ก่อนนะตั้งไว้ก่อนเฉยๆตั้งน้องเขาไว้ก่อนเฉยๆ เดี๋ยวเรามาจัดลวดใหม่อ่าทีนี้ผมก็ นั่นได้แล้วจะให้มันตรง ตรง นี่ โอเค แล้วก็เติมไปเลยดินนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆแล้วเราก็รดน้ำขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ทั่วๆนะครับ รดไปเลย โอเค นี่เพื่อนๆดู เห็นไหมครับเวลาเรา ราดน้ำไปหรือฝนตก เวลาน้ำเขาเยอะ เยอะมากกว่ารูก็จะล้นออกมานะฮะทำให้เขา ไม่แฉะมาก นะครับ โอเค นะครับ เป็นนั้นว่าสวยงาม เป็นว่าเสร็จนะเพื่อนๆตั้งแม่เจ้าฟาโรห์นะครับ อีกสัก อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หรืออาจจะเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่า วัสดุปลูกที่เราผสมเนี่ย จะทำให้เขาออกไหลได้เร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นวันนี้ จบกันเพียงแค่นี้นะครับวัสดุปลูกและการปลูกลงกระถางนะครับเพื่อนๆก่อนจากกันนะครับฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง PowerPlant ด้วยนะครับเพื่อนๆผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเพจผมมีเพจนะครับเปลี่ยนชื่อมาเป็นตรงกับชื่อช่อง YouTube แล้วชื่อ PowerPlant นะครับเพื่อนๆ search หาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับเพื่อนๆลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อนๆสวัสดีครับ